ตกปลาใจเย็นๆอย่าเพิ่งอารมณ์ร้อน เฮ้ย อุ้ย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 ตัวแรกตัวแรกไอ้สัตว์ เอาลุงดิอย่างนี้ก็มันดิ ต้องอย่างนี้ กูได้แล้วโอเค มันเห็นปะวะทุนเห็นปะโอ้โหแม่งกินลึกว่ะสวายตัวแรก ปับเรียบร้อย ปับเรียบร้อย อุ้ยใหญ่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 ปลาอะไรวะปลาอะไรวะลุ้นไหมลุ้นไหมปลาอะไรวะ ไม่ใช่สวายไอ้สัตว์